สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คุยกันเรื่องดีๆเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยคุณผู้ชมครับ รวยยิ่งกว่าซื้อหวยคือการซื้อสมาชิก จิ้งจอกสยาม จากเงินหลักสิบล้าน มาเป็นพันล้านได้อย่างไร จัดไป มันเป็นการลงทุนที่มหัศจรรย์ที่สุดในวงการกีฬาครับสองนักเตะที่หลายคนมองว่าธรรมดาธรรมดาวันนี้พาทีมเลสเตอร์เป็นทีมอันดับหนึ่งบอลอังกฤษและกลายเป็นซุปตาร์ที่ทั้งโลกต้องการสามปีที่แล้วเจมี่วาร์ดี้ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ด้วยค่าตัวห้าสิบสี่ล้านบาทพร้อมตำแหน่งนักเตะล้านปอนด์ที่คนรู้จักน้อยที่สุดมาวันนี้เขากลายเป็นดาวซันโวสูงสุดของบอลอังกฤษอาร์เซนเวนเกอร์เทพผู้จัดการแห่งอาร์เซนอลบอกว่าเล่นแบบนี้ค่าตัวต้องอย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทผ่านไปสามปีค่าตัวพุ่งสามสิบเท่าทั้งเชลซีและแมนยูพร้อมที่จะทุ่มนะฮะล่าสุดแมนซิตี้บอกว่าขอแจมล่าวาร์ดี้ด้วยเหตุผลนี่ไม่ใช่อยากซื้อมาให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่กระชากวาร์ดี้ออกมาจากถิ่นคิงพาวเวอร์นี่แมนซิตี้กลัวว่าเลสเตอร์อาจจะชนะพวกเขาเป็นแชมป์บอลอังกฤษก็เป็นไปได้อีกคนมาจากอัลจีเรียประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริการิยาดมาเรสคือปีกขวาที่เลสเตอร์ดึงมาสองปีก่อนได้ค่าตัวไม่ถึงยี่สิบล้านบาทสองปีผ่านไปมาเรสสถาปนาตัวเองเป็นเมสซี่แห่งบอลอังกฤษทั้งบาร์เซโลนาของสเปนแมนยูไนเต็ดและสเปอร์ของอังกฤษมีข่าวอยากทุ่มถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทล่าตัวเขาแค่สองปีค่าตัวพุ่งแปดสิบห้าเท่าซึ่งทั้งโลกก็ต่างสนใจนะครับว่าอนาคตของคู่นี้จะเป็นอย่างไรทางผู้บริหารเลสเตอร์ยืนยันแล้วนะครับว่าข้อเสนอเท่าไหร่ก็ไม่ขายต้องเก็บไว้ช่วยทีมครับและพรุ่งนี้ห้ามพลาดคู่รักคู่แค้นเจอกันช็อกโลก